สวัสดีครับ วันนี้มาบริการนอกสถานที่ครับ พุทธมณฑลสาย 3 นะครับ ไปซ่อมระบบแอร์ของแมคโครนะครับ โคมัตสุ ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ออกมาหาอะไรทานแล้วนะครับ แวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวซื้อกลับบ้านฝากเด็กๆ นะครับ ตอนนี้แวะซื้อน้ำมะพร้าวก่อนครับ บำรุงร่างกายสักหน่อยนะครับ ไปกันเลย กินก๋วยเตี๋ยวไก่เรียบร้อยนะครับ ความอร่อยยังไม่เป็นที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ เลยมาอีกร้านนึงซื้อให้เด็กๆ นะครับ เมื่อกี้เข้าร้านแบบว่าคุณภาพหน่อยแต่ความอร่อยไม่ได้นะครับ เลยมาอีกร้านนึงนะครับ มาให้ซื้ออีกร้านนึงครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ร้านป้ามะลินะครับ น้องแสงดาวสั่งให้เด็กๆ อยู่นะครับ เมื่อกี้ไปกินอีกร้านนึงยังไม่ถูกใจนะครับ ต้องมาซื้อกลับบ้านแล้วเอาสั่งร้านนี้ไปดู เดี๋ยวต้องไปถามเด็กๆ นะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าร้านแบบนี้นะครับ การันตีความอร่อยได้เลยนะครับ มะพร้าวน้ำหอมสามพรานนะครับ กล้วยลูกใหญ่ๆ เลย หวีใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ หวีเท่าไหร่ กล้วยหวีเท่าไหร่ กล้วยหวีเท่าไหร่ กล้วยหวีละ 30 เอาไปหนึ่งหวี อันนี้ลูกละ 20 โอเค เอา กล้วย 30 มะพร้าวลูกละ 20 มะพร้าวสามพรานนะครับ มะพร้าวน้ำหอมสามพราน อ่อนไปหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าน้ำจะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยนะครับ หรือว่าอยู่ที่การเฉาะนะครับ เขาบอกว่าถ้าเอามีดไปเฉาะโดนน้ำแล้วจะทำให้น้ำเปรี้ยวจริงหรือเปล่าครับ ลูกละ20 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ตอนนี้ มะพร้าวราคากำลังได้นะครับ หน้านี้เนี่ยมะพร้าวราคาดีอยู่นะครับ ถือว่าแพงนะครับ เพราะบางที่ก็15 บาท ตอนนี้20ก็ถือว่าพอได้ครับ แต่ความหวานหอมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องลองไปชิมที่อำเภอสามพรานโดยตรงนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาบ้านพี่มานิดานะครับ ไปลองชิมสวนที่บ้านพี่มานิดาดูครับว่า จะหวานหอม สมคำล่ำลือของ อำเภอสามพรานหรือเปล่านะครับ ลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ต้องบอกด้วยความจริงนะครับ มันเปรี้ยวอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอที่อำเภอสามพรานบ้านพี่มานิดาครับ สวัสดีครับ